สอบยังไงให้ติดในครั้งแรกสอบผู้บริหารใช่ไหมหรือสอบครูได้หมด
ทั้งคู่
ทั้งคู่
เอาเป็นสอบครูก่อน
เอาไปสอบครูก่อนเนาะเราต้องมีความรู้แหละอันดับแรกการที่เราจะมีความรู้ก็ต้องอ่านหนังสือนั่นแหละ
อืม
อ่านไปให้ครบนะคะทั้งหมด
อ่านยังไง
อ่านยังไงก่อนไม่ใช่อ่านครบแล้วคือจบเลยนะคะ
ก่อน เอออ่านครบทุกเล่มแล้วยังไงสรุปไม่ได้
<laughs> อ่านครบทุกเล่ม สรุปไม่ได้สรุปสอบไม่ติดมีนะ
<laughs> มีนะ
ไหมอ่านพรบตัวเดียวกันเนื้อหาเดียวกันแล้วทำไมถึงมีคนสอบติดมีคนสอบไม่ติด
เออ อืมอืม
เคยคิดแต่นั่นแหละคนที่เขาสอบติดเขาทำยังไง
ทำไงอ่ะ
จัดเวลาหนังสือเวลาที่เราแบบว่าสะดวกคืออ่านแล้วจำอ่ะแล้วแต่ถนัดเลยกลางวันกลางคืน
อย่าง Kru Preeya ไอเดียหน่อย
เช้า อย่าง Kru Preeya ชอบอ่านกลางคืน <laughs> เงียบสงบแต่ว่าคือเวลาไหนก็ได้ไม่ซีเรียสว่าต้องเวลาไหนแต่เอาเวลาที่เราจำได้ดีที่สุดอ่ะก็เอาเวลานั้น
อืม นานเท่าไหร่ในการอ่าน
นานเท่าไหร่ในการอ่าน ไม่ต้องรอให้ประกาศสอบอ่ะ คิดว่าจะเป็นอะไรอ่ะคุณคิดว่าคุณจะเป็นตำรวจคุณจะเป็นครูหรือเป็นผู้บริหารอ่ะ คิดแค่นั้นก่อนอันดับแรก
อืม
แล้วก็ไปอ่านเลยคุณไม่ต้องรอให้มันประกาศอ่ะอ่านเลยแบบ
อืม
อ่านเก็บอ่ะเขาเรียกว่าอ่านเก็บอ่ะเหมือนเราสะสมเงินอ่ะหยอดกระปุกอ่ะอันนี้หยอดความรู้เข้าสมองอะไรเงี้ยอ่านทุกวันถ้าวันไหนไม่ว่างก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้อ่านเก็บอ่ะ
อืม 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 ออมการอ่าน
ออมการอ่านเลิศคำนี้เลิศมาก่เลิศมากออมการอ่านเลิศคำนี้เลิศมากเลิศมากออมการอ่านฉัน
เลิศมากแม เลิศมากแม่ แล้วไงต่ออ่ะ
แล้วไงต่อพออ่านเสร็จคือมันก็จะเข้าใจไง
สะสม
อ่านสะสมแล้วเข้าใจไงอ่านให้เข้าใจนะไม่ใช่อ่านอย่างเดียว <laughs> มันจะมี
ยังไงอ่านให้เข้าใจคือยังไงสรุปไหมหรือยังไง
<laughs> มันจะมีประเภทที่อ่านรอบแรกอะรอบแรกไม่ต้องสรุปก็ได้หรือถ้าใครขี้เกียจมาอ่านใหม่อีกรอบอะก็สรุปเลยก็ได้แต่จะเครียดเกินไป
อืม
ถ้าอ่านแล้วสรุปเลยอะมันดูเหมือนเราเร่งเราเครียดเกินไปไง
อืมอืม
รอบแรกอ่านเล่นๆอะ
อืม
อ่านเล่นๆอ่านสะสมอะผ่อนคลายอะแล้วแบบ
อืม อืม
อ่านให้เข้าใจนะไม่ใช่แบบ ไม่ใช่อ่านไปงั้นๆอะ
อืม
อ่านแล้วต้องคิดตามด้วยเฮ้ยว่าแบบกระบวนการมันประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเริ่มแบบเริ่มตึงแล้วหมายความว่าแบบเฮ้ยเริ่มเครียดแล้วเริ่มเข้าใจยากแล้วอะไรเงี้ยเหมือนสมองมันเหนื่อยมันล้าแล้วอะ
อืม อืม
หยุดอ่านเลย
อืม
ว่าเอ้ยมันเหมือนมันเจอเรื่องยากหรือเรื่องที่มันซับซ้อนมากขึ้นอะนั่นแหละก็พอก่อนพักสมองเลยก็ได้เพราะว่าเราไม่คือมันยังไม่ประกาศสอบอะอย่าไปเร่งตัวเองมากเอาที่แบบไปเรื่อยๆอะอ่านเก็บอะอย่างบอกนั่นแหละ
อืม
ประมาณนั้น เสร็จปุ๊บรอบแรกอ่านให้เข้าใจใช่ไหมแต่ถ้าใครขี้เกียจก็ย่อด้วยเลยไปเสร็จปุ๊บ นะก็ เขาเรียกว่าอะไรย่อเนาะรอบต่อไปก็ย่อย่อถ้าย่อบางคนอะแบบขี้เกียจออกอะขี้เกียจเอามาจดในสมุดข้างนอกอะเขาใช้วิธีการขีดเน้นอะในนั้นเลยในเล่มนั้นเลย
อืม
เขาก็ใช้วิธีนั้นแต่ว่าสำหรับครู Kru Preeya เองอ่ะใช้วิธีการแบบแยกเล่ม แยกเล่มเป็นตัวภาค สมมุติมันมีสอบภาคกภาคขออย่างเงี้ยก็จะแยกเล่มเป็นภาคกภาคขอ
อืม
เพราะเวลาหามันหาง่าย เพราะว่าเวลาเราสอบอะเราสอบแยกภาคเราไม่ได้สอบปน
อืม
เราต้องประเมินด้วยว่าเราต้องสอบกอให้ผ่าน เราต้องรู้อะไรบ้าง สอบขอให้ผ่านต้องรู้อะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเราไม่แยกอะมันก็จะมั่ว แล้วเราก็อาจจะแบบไปหลงว่าอันนี้เราได้ได้ได้แล้ว แต่พอเวลาเขาเอาคะแนนมาแยกอะมันกลับไม่ผ่านไง เพราะมันแยกกันเราก็ต้องแยกให้ชัดแต่แรกเลย
อืม
นั่นแหละ ก็ย่อเนาะ อันที่สองคือย่อใช่ไหม พอย่อเสร็จมันก็จะง่าย เราเข้าใจแล้วรอบที่หนึ่งใช่ไหม รอบที่สองก็คือย่อไว้อ่านนั่นแหละ ตอนที่เราแบบใกล้จะสอบเราเอาอันย่อมาอ่านอ่ะ มันประหยัดเวลาด้วย ก็ใช้วิธีการฝึกทำข้อสอบ ให้มันหลากหลาย บางเพจอ่ะเขาจะมีเหมือนข้อสอบออนไลน์เลยนะ ให้เราตอบ ให้เราลองตอบอะไรเงี้ย ว่ามันได้กี่คะแนนอ่ะ บางเพจเขามีแบบนั้นเลยนะ ก็ลองไปฝึกทำดู มันก็เป็นการทดสอบความรู้ว่าเรารู้จริงไหมแล้วสอบผ่านได้ไหมตามที่เราอ่านมาทั้งหมดอ่ะ แล้วเวลาเราไปทำข้อสอบจริงๆอ่ะมันผ่านไหม บางทีเราคิดว่าเราอ่านจบแล้วเราย่อแล้วเราว่าเราเข้าใจแล้วนะ แต่เวลาไปทำข้อสอบอ่ะมันไม่ผ่าน เพื่อที่จะเติมเต็มในเนื้อหาตรงนั้นอ่ะที่เราไม่ผ่าน อันนี้ก็คือการสอบให้ผ่าน ในภาคข้อเขียนนะ และสุดท้ายพอเราผ่านข้อเขียนทั้งภาคกและภาคขอแล้วเราก็มาฝึกการสอบสัมภาษณ์ซึ่งเป็นการพูดแบบนี้แหละ ก็จะมีคณะกรรมการมาถาม เนาะถามต่อ การที่เราจะได้คะแนนเยอะๆทำยังไงให้ได้คะแนนเยอะๆคือมันต้องช่วยดึงอ่ะทุกภาคเลยอ่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะว่าเอาแค่ผ่านนะ การที่เราสอบให้มันได้อ่ะเราต้องหวังให้มันสูงอ่ะหวังสูงไว้ก่อนอะไรเงี้ยถึงไม่ถึงอีกเรื่องหนึ่งแต่อย่างน้อยอ่ะมันจะทำให้เราแบบขึ้นไปอยู่เหนือคนอื่นอ่ะเพื่อที่คือการสอบขึ้นบัญชีอ่ะ ถ้าเราอ่ะสอบแค่สอบได้อ่ะแล้วไปอยู่ข้างล่างๆอ่ะก็เรียกไม่ถึงอ่ะ คุณต้องแบบต้องคิดเหนือไปขึ้นแบบไปสูงไกลๆเลยอ่ะให้ไปอยู่ข้างบนอ่ะเพื่อที่แบบพอเขาเรียกไปบรรจุอย่างเงี้ยเราก็ถูกตัดขึ้นไปก่อนถูกเรียกขึ้นไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบคิดว่าแค่สอบผ่านคุณก็อยู่ท้ายๆอ่ะและสุดท้ายก็อาจจะเรียกไม่ถึงอันดับแรกก็คือบุคลิกก่อนเลย นะไปถึงคือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เจอแล้วแบบเฮ้ยรู้สึกว่าคนเนี้ยโอเคอ่ะ มาดให้อะไรเงี้ยมาแต่งกายดี นะคะแล้วก็อะไรอ่ะมีมารยาทเนาะนอบน้อมสุภาพอะไรแบบเนี้ย ก็ไปสัมภาษณ์แบบด้วยความมั่นใจในแบบ ที่พอเหมาะพอดีเนาะการตอบคำถามก็จะต้องพูดจาฉะฉานอะไม่ใช่ว่าถามคำตอบคำคือเราต้องมีการอธิบายในวิธีการอะสมมุติว่าเขาถามว่าคุณจะแก้ปัญหายังไงอะคุณอะบอกถ้าจะให้ได้คะแนนเยอะอะให้อิงทฤษฎีมาอันดับแรกอิงทฤษฎีแล้วก็บอกว่าจะแก้ปัญหาด้วยวิธีไหน อธิบายด้วย เพราะบางทีอ่ะเราบอกแค่วิธีอ่ะในกระบวนการกรรมการก็ไม่เข้าใจอ่ะใครๆก็พูดได้ว่าจะแก้ปัญหา อ่ะสมมติ ปัญหาแก้ปัญหาคุณจะแก้ปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียน ไม่ได้ยังไงอะไรเงี้ยเราก็ใช้เทคนิค ทฤษฎีเราก็ว่าไปใช่ไหมเสร็จปุ๊บเราก็บอกว่าเราแก้ปัญหาโดยวิธีการฝึกสอนซ่อมเสริมใช่ไหม สอนเสริมเสริมทักษะให้กับเด็กอะไรอย่างเงี้ย แค่เนี้ยใครก็พูดได้อะมันเป็นพื้นฐานเบสิกอะทั่วไปเลยที่แบบ มันต้องสอนเพิ่มอะมันถึงจะเก่งใช่ไหมแต่มันต้องแบบอธิบายลึกกว่านั้นอะ มันต้องอธิบายลึกกว่านั้นแบบว่า เราใช้กระบวนการยังไงเราเริ่มยังไงเราจะคุยกับเด็กยังไงเราใช้เวลาไหนอะไรอย่างเงี้ย คือมันต้องอธิบายให้เห็นภาพอะไม่ต้องเยอะก็ได้นะเพราะว่าถ้าเยอะยิ่งเสียเวลาเพราะว่าการสอบสัมภาษณ์อะ ถ้าเราพูดเยอะเกินไปมันก็น่าเบื่อแล้วเป็นเยินเยอะอะกรรมการก็จะแบบน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงอะไรแบบเนี้ยคือสาระไม่ได้พูดอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแล้วสรุปไม่ได้เลยก็ไม่โอเค อันนี้คือการตอบคำถามให้ได้คะแนนเยอะ อิงทฤษฎีบอกวิธีและก็อธิบายกระบวนการนะอันนี้คือการตอบคำถามนะคะ ก็นอกจากบุคลิกดีแล้วการตอบคำถามจะต้อง ตอบได้มั่นใจแล้วก็ไม่เวอร์หมายความว่าในแก้วิธีการแก้ปัญหาที่เราตอบหรือว่าการที่เราจะนำทักษะต่างๆที่เรามีมาพัฒนาเกี่ยวกับงานที่เราจะไปทำเนี่ยเราจะใช้วิธีไหนมาใช้ที่เราจะนำวิธีไหนมาใช้ อย่าให้มันดูเวอร์ให้ดูให้แบบ ให้มันเป็นไปได้อิงว่าธรรมชาติ แบบนี้แก้ปัญหาแบบนี้มันสามารถเป็นไปได้นะไม่ใช่คุณจะมา เอาหลักทฤษฎีอะไรที่แบบแล้วก็คิดใหญ่เกินไปแล้วอาจจะเป็นไปไม่ได้มันดูแบบ มโนอ่ะ มันอารมณ์แบบมโนมากเกินไปหรือเปล่า มันจะเป็นไปได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยบางทีบางเรื่องอ่ะโดยเฉพาะเรื่องงบประมาณในการนำมาพัฒนาอะไรต่างๆพวกเนี้ยมันก็จะแบบ ต้องใช้งบเยอะนั่นนี่อะไรเงี้ยถามว่าคุณจะเอางบมาจากไหนอันนี้ก็คือเทคนิคการสอบ ให้ติดภายในรอบแรกเลยนะคะ
โห
ประมาณนี้
Kru Preeya ทำได้แล้ว
ทำได้แล้วใช่แล้วค่ะ
ทั้งสอบ
ทั้งสอบครูครั้งแรกและติดและได้แล้วก็สอบผู้บริหารครั้งแรกแล้วก็ได้เลยนะคะก็ใช้เทคนิคนี้มาตลอด
ครูและ ผู้บริหาร สุดยอด สุดยอด
ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดที่แบบลงลึกมากกว่านี้ก็สอบถามได้นะคะ
ต้องมา coaching แล้ว ต้องรับ coaching แล้ว
น่าสนใจน่าสนใจ
Kru Preeya ต้องเปิดรับ coaching แล้วนะมันน่าสนใจมาก
น่าสนใจมากๆเลย
เพราะบางคนสอบหลายหลายครั้งแล้วไม่ติดเลย
มีนะบางคนคือแบบ
เยอะมากสอบจนแก่อะ
มีแต่นะคะบางคนอ่ะคิดว่าเฮ้ยอายุเยอะแล้วอ่ะแข่งกับน้องๆไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยความจำไม่ดี
เออ
อย่าคิดอย่างนั้นมีเทคนิค มีเทคนิคความจำด้วยแล้วก็อะไรต่างๆที่มัน คือมันมีนะคนที่อายุเยอะแล้วเขาเพิ่งได้บรรจุอะไม่ใช่ว่าไม่มีนะ แล้วคุณอย่าคิดว่าคุณทำไม่ได้ เออทำได้แต่ว่า
เราต้องติดตาม
ใช่แล้วคุณอ่ะสอบมาหลายครั้งแล้วคุณไม่ได้สักทีอ่ะคุณต้องรู้เทคนิคพวกนี้
อืมเดี๋ยวเราติดตาม
เราติดตามแล้วกันนะคะมีรายละเอียด
เดี๋ยวครูจะมาบอกเดี๋ยวโมเดี๋ยวครูจะมาบอ่กว่าแบบว่าคนที่สอบหลายครั้งแล้วไม่ติดแบบมันแก้ยังไงแบบว่าทำไมถึงไม่ติดสักที
ใช ใช่ ทำไมถึงไม่ติดสักที
เดี๋ยวต้องมาดู
เออ คุณผิดพลาดในเรื่องไหน
โอเค ต่อคลิปหน้า Kru Preeya ต่อคลิปหน้า
ต่อคลิปหน้าเลย คุณมีข้อผิดพลาดอะไรที่แบบพลาดมากอะที่ทำให้คุณสอบไม่ได้สักทีอะ
อ่ารอติดตาม
รอติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย
ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Kru Preeya ผู้สร้างครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย